โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดยม angkana k คลองไข่น้ำ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับ teacher angkana นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาใน topic เรื่องพุทธประวัตินะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เดี๋ยวเรามาลับสมองกันก่อนนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ลับสมอง ข้อที่ 1 ศาสนาใดคือศาสนาประจำชาติไทย ศาสนาใดคือศาสนาประจำชาติไทยกอไก่ ศาสนาคริสต์ ขอไข่ ศาสนาพุทธ คอควาย ศาสนาอิสลาม นักเรียนคิดดูให้ดีนะคะคำตอบคือข้อไหนคะ ขอไข่นั่นเองค่ะ ศาสนาพุทธเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 ประสูติหมายถึงอะไร ประสูติหมายถึงอะไรกอไก่เกิด ขอไข่ป่วย คอควายตาย คิดดูให้ดีนะคะคำตอบคือข้อไหนคะกอไก่เกิดนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อที่ 3 พุทธประวัติหมายถึงอะไร พุทธประวัติหมายถึงอะไรกอไก่ ประวัติของพระเยซู ขอไข่ ประวัติของนบีมูฮัมหมัด คอควาย ประวัติของพระพุทธเจ้า คิดดูให้ดีนะคะคำตอบคือข้อไหนเอ่ย คอควายนั่นเองค่ะ ประวัติของพระพุทธเจ้า เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ลับสมองกันได้กี่ข้อคะ ถ้าใครได้ทั้งหมด 3 ข้อเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ พุทธประวัติ หมายถึง ประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ตั้งแต่ประสูติคือเกิด จนกระทั่งปรินิพพาน คือตายนั่นเองค่ะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ ประสูติมีความหมายว่าเกิด ปรินิพพานมีความหมายว่าตายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้า ช่วงประสูติหรือเกิดนั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ที่ลุมพินีวัน ปัจจุบันอยู่ประเทศเนปาลนะคะ พระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ หลังจากที่พระพุทธเจ้าประสูติได้ 7 วัน พระมารดาก็สวรรคต พระเจ้าสุทโธทนะจึงให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้เป็นน้าดูแลเจ้าชายสืบต่อมา เมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะได้อภิเษกสมรสหรือแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือพิมพา และมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุลนั่นเองค่ะ วันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกไปนอกเมือง และได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ก็เกิดความสลดพระทัย และคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเห็นนักบวชรูปหนึ่ง ซึ่งมีกิริยาสงบเรียบร้อย ทรงเกิดความเลื่อมใส จึงทรงตัดสินพระทัยออกผนวชหรือออกบวช เพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์นั่นเองค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะต้องตัดสินพระทัยจากพระนางยโสธรา และพระโอรสที่ทรงรักยิ่ง เพื่อเสด็จออกผนวช เมื่อถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมาจึงทรงผนวช หลังจากทรงผนวชแล้ว พระองค์แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ โดยการทรมานร่างกายจนซูบผอม แต่ก็ไม่พบทางแห่งการพ้นทุกข์ จากนั้นพระองค์จึงทรงเปลี่ยนวิธีเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยการนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ เมื่อพระชนมายุครบ 35 พรรษา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนนั้นนั่นเองค่ะ เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อแสดงธรรมครั้งแรกให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์นั้น ได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในวันนี้จึงมีพระรัตนตรัยครบสามประการ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นั่นเองค่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา 45 ปี มีพุทธสาวกเป็นจำนวนมาก พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขณะพระชนมายุ 80 พรรษา ที่ใต้ต้นสาละ ณ เมืองกุสินารา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ มาช่วย teacher คณาสรุปเนื้อหาที่เรียนกันวันนี้นะคะ พุทธประวัติ หมายถึง ประวัติของพระพุทธเจ้า แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาคือ ประสูติคือการเกิด ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปรินิพพาน คือการตาย นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนสนุกไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ teacher คณามีเพลงเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า และแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนตอบคำถามกันนะคะ อย่าลืมทำกันนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกขกิริยา แค้นกายจนหิวโหยร้องรอยสุดโทมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาลหนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นพิณไหม และสายพิณที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึ่งไปในไม่นาน พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏฏะสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธาคือหลีกลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่โปรยลงลอยไปวันวันหนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้